ไม่รู้ว่าจะเป็นคอมอะไรแต่ต้องใช้ไปก่อนแหละ
นี่ค่ะวันนี้ก็มาแกะกล่องคอมใหม่อีกแล้วนะคะ ได้มาในฐานะพนักงาน Google ค่ะ อันนี้ส่งมาจากดับลินไอร์แลนด์เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะไปพร้อมๆกันว่า จะได้เป็นคีย์บอร์ด เอ้ย ได้เป็นคอมอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีมาให้เลือกแล้วคุณสามีก็เลือกจุกจิกจุกจิกไปประมาณนึงนะคะแต่ก็
เห็นกล่องก็ยิ้มแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้แบบที่อยากได้หรือเปล่า ไหนดูซิ
เห็นกล่องก็ยิ้มแล้ว
โอ้ยแสดงว่าอาจจะได้อย่างที่อยากได้จริงๆนะ
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นคาร์บอน
อ่ะลองดูลองดู เพิ่งไปรับมานะคะ จริงๆต้องมาส่งตั้งแต่วันศุกร์ก่อนที่เราจะเริ่มงานแล้ว แต่ก็มีการ delay วันจันทร์เช้าบอกจะมาถึงก็ไม่ถึง วันจันทร์เที่ยงบอกจะมาถึงก็ไม่ถึง
อ๋อ พีหนึ่ง
วันจันทร์เย็นบอกจะมาถึงก็ไม่ถึง อ่ะสรุปได้อะไรคะคุณ
พีหนึ่ง
คือได้ที่อยากได้หรือเปล่าคะ
มันไม่เหมือนใน list เลยอ่ะแต่มันเป็น ThinkPad ก็โอเคแต่ว่าไม่ได้แตะจออะไร พี หนึ่ง เป็น Workstation เครื่องเบา แต่ว่าไม่เบามาก
อืม อ๋อ P คือรุ่นมาตรฐานใช่ไหม ดีกว่า E
พีหนึ่ง คือเหมือน เอ็กซ์ วัน Extreme อะ
อือหือ อ่ะลองแกะดูค่ะ
ก็คือเหมือน ก็คือเหมือนเครื่องที่เราไม่ได้เอามา
อ้าว <laughs>
อ่า พี หนึ่ง Gen สามเข้าใจอ่ะก็ก็ยังโอเค
แล้วที่บ้านเราเป็นอะไรคะ
เอ็กซ์ วัน Extreme ไหม
อ๋อ อ่ะแล้วไหนบอกที่บ้านมี พี หนึ่งอะไร
ไม่ Extreme กับ พี หนึ่ง มัน body เดียวกันเลย
อ๋อ
แต่ว่ามันจะต่างกันแค่ไส้ข้างในนิดนึงนะ นี่น่าจะเป็น
ในกล่องประกอบไปด้วยอะไรบ้างไหนดูซิ
อันนี้ก็น่าจะเป็น แบตเตอรี่
มีสายชาร์จนะฮะ มีแบต ไม่ใช่แบตมันก็คือสายชาร์จนั่นแหละ
ใช่
อ่ะแล้วปลั๊กนี่เสียบได้เหรอ มันไม่ใช่ปลั๊กสวิตช์ป่ะ
มันน่าจะมีมาให้ มีมามีให้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็คือมันไม่ได้เบามากนะมัน หนึ่งจุดแปด โล
เธอรู้เลยเธอจำได้เลยเหรอว่าอะไรคืออะไร
จำได้ น่าจะได้ Gen สี่แต่ Gen สี่ยังไม่ออก
ทาดาน
กลับด้าน แต่ก็โอเคนะ
อืม
แต่ก็โอเค
ทำไมเขาต้องส่งมาไกลอะที่ Switzerland ไม่มีคอมเหรอ
น่าจะคีย์บอร์ด layout
อ๋อ
มันได้คีย์บอร์ด layout สวิต
อ๋อ <laughs> ไหนคะ
มันจะคล้ายๆเครื่องที่บ้านเลย
เอาให้เมียใช้ได้ไหม
No เครื่องนี้มันชัด
ดูเบาดีนะ ดูเบาดูบาง ขอดูข้างในหน่อยสิ
มันเป็นลายแบบนี้นะไฟเบอร์นะจะไม่ลายอันรุ่นเก่าที่บ้านมันจะไม่ใช่ลายนี้แล้วก็อันนี้ของเราจะเป็นสีเงินแต่นี้ออกดำ
อือหือ อือหือ อืม อ่ะ ไม่มีภาษาไทย
แน่นอน
อ้าวไหนบอกเลือกอังกฤษไทยอะไรไม่ใช่เหรอ
หืมอ๋อเลือกอังกฤษหรือไทยแต่พี่ว่าเขาคงไม่เอาอังกฤษไทย คีย์บอร์ดดี
อธิบายหน่อยตอนแรกคือเลือกอะไรไปคะ
ตอนแรกเห็น choice มันมีอะไรนะ Yoga กับคาร์บอน
อือหือ
คาร์บอนเป็น Linux Yoga เป็น ThinkPad Yoga เป็นอ่าเป็น Windows แล้วที่ทีมบอกว่าให้ใช้เครื่อง Linux แล้วบอกว่าขออ่าเป็นแบบ Yoga ได้ไหมเพราะเราชอบ form factor Yoga มันแปลงเป็นแท็บเล็ตได้ไง
อือหือ
อืมเขาก็เลยบอกว่าให้พิมพ์ request ไปก่อนอ่ะคนที่รับ request ไว้บอกว่าเอาก็อาจจะไม่ได้ตามนั้นทั้งสองรุ่นอยู่แล้วเขาบอกว่าก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง
ก็คือเปลี่ยนได้อีกถ้าได้มาเราไม่ชอบ
อืมค่อยมาว่ากัน
อ๋อบริษัทนี้ดีจริง
แต่ แต่สรุปคือได้เครื่องที่แรงกว่าที่เราเลือกไปอีกเป็นอีก step หนึ่งเลยคือแรงกว่าเยอะแต่ว่ามันก็ใหญ่และหนักกว่าแล้วก็จอไม่น่า touch มั้ง
ๆอันนี้กดหน้าจอได้หรือเปล่า
คิดว่าไม่นะไม่แน่ใจเอออาจจะจอเป็นแบบนี้อาจจะแตะได้
ดูยังไงว่าแตะได้แตะไม่ได้
ถ้าจอแตะไม่ได้มันจะเป็นขอบอ่ะเป็นขอบพลาสติกอันนี้มันเป็นจอมันถึงขอบเลยอ่ะมันอาจจะแตะได้
อ๋อ อ่า โอเค เดี๋ยวเรารีบไป on board set on อุ๊ย ตรงนี้มันวุบวุบด้วยอะ มองแนวนี้กับแนวนี้ แต่ดูในกล้องดูไม่ออก เดี๋ยวเรารีบไป set up กันดีกว่า จะได้ทำ payroll ได้นะคะ เป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่เทโล
งั้นพบกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดิการดีๆที่ Google ค่ะ บ๊ายบาย และนี่นะคะ คุณสามีบอกว่าคือ Security Token ค่ะ เอาไว้เสียบใช้ในคอมที่เราทำงานนะคะ ก็มีการรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ ไม่ให้ใช้คอมตัวเองในการทำงาน